สวัสดีวัยรุ่นภูธร หัวจะปวดอีกแล้วสำหรับ SERPICO รุ่นนี้เป็นรุ่นกล่องไฟตัวใหญ่ แล้ว จริงๆแล้วเจ้าของจะให้มา แปลงเป็นกล่องแดด นะครับแล้วก็ทำแม่เหล็กใส่กล่องแดด ทีนี้อาการอ่ะ ก่อนที่จะแปลงอ่ะ เราให้ดูอาการก่อนว่ามันเป็นที่อะไรใครพอรู้บ้างอ่าสาเหตุนะ แล้ว แปลงแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็อยู่ประมาณนี้ อาการประมาณนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวผมก็จะรื้อ เหล็กมาทำแถบทำอะไรนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ แปลงเป็นกล่องแดด แต่คลิปนี้ อี พี หนึ่งเนี่ย ก็อยากรู้ว่าใครพอจะรู้ไหมว่าอาการแบบนี้มันเป็นที่ตรงไหนอ่าแล้วเดี๋ยวมา ดู อี พี สอง กันว่าแปลงกล่องแดดแล้วมันจะเป็นยังไง อ่าโอเค วันนี้ก็รอชม อี พี สอง ต่อนะครับ อย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ